ตอนนี้อยู่ชายหาดป่าตองนะครับ บรรยากาศสวยมากครับ โอ้มีฝรั่งอาบแดดด้วย เยี่ยมมาก ชายหาดป่าตองบ้านเราสวยมาก โอ้ฝรั่งด้วยนะครับ สวยมาก ชายหาดป่าตองนะครับภูเก็ตตอนนี้น้ำกำลังขึ้น โอ้บรรยากาศดีมากเต็มดอย เรามาดูบรรยากาศกันนะครับ โอ้สวยสวย บรรยากาศดีมากนะครับ โอ้มี ครับเจ้าบอย สวัสดีครับ
ดูเขาปล่อยล่มไปนี่ดีกว่า
บรรยากาศดีมาก มีฝรั่งอาบแดดนะครับเอามาพาก พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน เยี่ยมมากครับ บอยถ่ายมั้งอ่ะ ครับคือไว้ถ่ายที่ก่อน เยี่ยมมากครับวันนี้มาถึงหาดป่าตองนะครับ นี่ครับน้ำสวยมาก นี่ครับเขากำลังปล่อยร่มนะครับปื๊ด
ผ่านเลยลูก
เอาละครับโอ้สุดยอดเลย โอ้
ผ่านอาจารย์บ้านที่ถือกล้อง
เหรอ
ประเทศไทยเนี่ย
นี่ครับคนนี้อาบแดด
อ่ะขอถ่ายคู่กันดีกว่า
อืมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ